โคตรแจ๋ว สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับผม นี่เรามาอยู่กับรถหล่อนะครับ ทีเด็ดกาฬสินธุ์นะครับนี่หล่อๆเลยนะครับ ผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ มันเหมือนกับมีหยังคาปากเนี่ยนะ นี่ครับ พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มันเหมือนมีอะไรติดปากนะท่านผู้ชม <laughs> พูดไม่ค่อยชัดนะครับ โอเค เดี๋ยวดูกันเลยนะครับ พาดูรถทีเด็ดนะครับ เนี่ยโคตรเด็ดนะครับ ลูกเล่นเยอะมากนะครับ รถพ่วงในคันนี้ไปดูกันเลยครับผม นี่นะครับท่านผู้ชม ทีเด็ดมากนะครับ โอ้อย่างแจ๋วอ่ะ บดบบบคุ้มไฟไว้บ่ครับ
นะ
บคุ้มไฟไว้บ่เนี่ยครับ
ผมข้านล่างไว้
โอ้คันล่าง
ผมเลยคุ้มไป ช่วงนี้ฝนตกบ่ไหวเลยไอ้นี่บ่ถึงน้ำมันมันเป็นเดือนเลย
<laughs> ปิดไว้กับที่อีกแบบหนึ่งนะครับเนาะ
เออแต่มันเห็นงานมันคือมันบ่ได้เปิดนะ
โอ
<laughs> มั้นเราบ่มีสีไหม
โอ้หันหันเอาบ่ค่อยเห็นเปิดเนี่ยมันขึ้นจังเขียวเด้ คือว่าแลนไปเฮาเปิดไฟ หลายๆนี่วิบวับวิบวับนี่เท่เนาะ
ส่วนหลายก็บ่ค่อยเปิดค่อยเปิดแต่ไฟดีนะ
โอ้ไฟแบบแลนลิลัดลิลัดลิลัดนี่บ่ค่อยเปิดเลยบ่ครับ
บ่เปิดได้แต่ยามจอดอัดคลิปไปซื้อ้
โอ แท้แท้บ่ครับนี่ โอ้ท่าสีเงินเอาวันนี้ครับ <laughs> โคตรเท่
ถ้าเอาเลยได้สีเนี่ย
โอ้ในวันของแท้นี่เบิ่งไกลๆงานเนียนๆเลยนะครับนี่
ยังว่าบ่มีขายเลยแบบนั้น
โอ้งานเนียนๆเลยครับ ชุดชุดนี้ก็เท่อันมาเนี่ยเจ็ดพันมานี่
ผมตอนนั้นซื้อหกพันห้า
นี่ไหมครับ
แม่นครับแท้
ของแท้โอ้ของผมของกรอบเจ็ดร้อย <laughs> ของกรอบเจ็ดร้อยเลย
งามคือกัน
งานเริ่มเริ่มเข้าทีมยังงามงามร้อยเมตร งามร้อยเมตรของผมเนี่ยอันนี้งานเนียนๆส่วนมากสั่งในของแท้เล่นมาเนี่ย
บ่ครับแท้บ้างเทียมบ้างปะปนกันไป
โอ
มีแท้แน่ครับพวกไฟข้างๆครับพวกของแท้
้ อืม งามงามเลยครับ นี่วอลด้วยนะครับ วอลตัวละหมื่นสองนะครับหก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 นิ้วเครื่องนะครับ หกหกนิ้วเครื่อง โอ้ ตัวละหมื่นสองนะท่านผู้ชมสี่ตัว สี่ตัวสี่หมื่นแปดคนแล้ว สุดจัดนะครับคันนี้ทีเด็ดกาฬสินธุ์จริงๆนะครับ บางฝุ่นโหดๆนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สองร้อยสิบนะครับเกาะเทอร์โบนะครับน่าจะตกอยู่ที่สอง สองร้อยหกนะครับคันนี้ ท่อก็ แฝดสามครับแฝดสามโหดๆเลยนะครับดังลั่นๆเลยนะครับนี่ เอาท่อวนบ่นี่ โอ้ท่อวนด้วยนะท่านผู้ชมใช่ไหม เอาคือท่อ ท่อยังคือออกของกันเลย แบบเกี่ยว นี่เห็นไหมเครื่องมกครับคันนี้แตงมก วัดเกตนะครับเนี่ยใช่ใช่ไหมพูดผิดพูด ก็ขออภัยนะครับผม พอคือหลายอันเลย แน่นอนนะครับ แล้วคันนี้แต่งหมกนะครับนี่ โหดๆนะครับ นี่ตัวลูกบางฝุ่นก็โหดๆนะครับ บาลากัก สุดยอดมากนะครับ โอ้ยหน่อยแน่นไหนโหดๆเลย สุดยอดสวยนะครับทรงสวยดี สวยมากเลยนะครับ นะเต็มเต็มเต็มดี หน้าหน้าเมตรยี่นะครับ ความยาวนี้ก็สามเมตรนะครับ สวยๆเลย รอลากดินรอลากหินนะครับรถแรง ที่เด็ดแถบกาฬสินธุ์นะครับ ขั้นนี้แหละครับในกาฬสินธุ์เด็ดกว่าโมบนแล้ว ที่เด็ดจริงๆครับ โอ้ยสุดยอดจริงๆนะครับ อันนี้เป็นหัวนอกนะครับมา แบ่งต่อลูกนะครับ แหนบก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะท่านผู้ชม เนื้อเนื้อนี่ใส่ได้ ยี่สิบหกตันนะครับ สุดยอดเลย บางคนก็หนาๆนะครับแข็ง แข็งดีบ่คือผม แล้วแล้วแล้วนะแล้วผมมันแล้วนะครับ นี่ถ้าใส่บางฝุ่นหน้านี่ โหดเลยนะครับแต่ว่าใส่ไม่ได้นะเพราะว่าความร้อนมันขึ้นนะครับ วิ่งไกลด้วยนะครับ โดยสภาพอากาศด้วยนะครับแล้วก็เป็นรถเล็กด้วยนะครับ ไฟสเต็ปนี่ก็จากสำนักบอยไฟดีดนะครับ ที่เด็ดปากช่องนะครับบอยไฟดีด สุดยอดเลย หวอลั่นๆเลยนะท่านผู้ชม สี่ตัวนี่หวอลั่นๆเลย แต่ลมอีกสี่ปากนะครับ ทรงสวยดีนะครับท่านผู้ชม เล็กๆกับทัดรัดนะครับโอ้โหอย่างเจ๋ว กระจกแน่นๆนะท่านผู้ชม ขาดได้บางฟุตหนาแหละครับนี่ อันใส่บางฟุตหนาได้นี่แจ๋วเลยครับสุดยอด เสาธงก็สูงนะครับน่าจะ สี่ห้าเมตรนะครับนี่ เสาสูง มารอหินหนึ่งด้วยกันนะครับท่านผู้ชม รอหินหนึ่ง หินก็ยังไม่โม่เลยนะครับท่านผู้ชม ยังไม่โม่เลย รอหินหนึ่งนะครับ เอาเสียผมถามเนี่ยทอทอมันคือหลายใบเนี่ย คือหลายออกออกมองออกครับ
มันเป็นท่อระบายไหมครับ
โอ้ทอระบายแบบนี้ครับ
ท่อ ท่อมันคล่องไหม มันเป็นท่อสูตรจากสุพรรณไหมครับ
โอ้ โอ้
แบบ
นี่ไหม
มันดังมันควันแบบไม่ต้องตีกลวยไหม
เอาลองลองฟังเสียงหน่อยนะครับอันนี้เดี๋ยวไอ้ฟังครับเดี๋ยวถามก่อนถามก่อน <laughs> นี่ว่าผมตกใจเหรอพอบนวะนะหนึ่งวันทอมันสองมองเลยนะ
เออมันมาแยกอยู่นี่นั่นน่ะมันมีท่อแยกอยู่หน่อยๆแม่นครับมันแยกอยู่คอออกมาแล้วก็อันลักกลับไปทางไทย
ทอน้อยๆบ่ โอ้เท่วะ หอนแบบบ่ได้ตีกลวยดีอย่างเลย
แม่นครับ
สตาร์ทจอดด้วยเจอสตาร์ทนี่หอนบ่
ตอนฮอนนะครับแต่ก็ได้เร่งอยู่หน่อย้
โอ ทีเด็ดนะครับนี่ท่านผู้ชม โอ้หอนดีอ่ะเจ้าโบแน่นอนเหรอ รอบเอามีรอบตัดป่ะครับนี่
บัวครับรอบใจว่ามีตัดแล้ว
บ่ บ่ อ้าวก็เท่ว่ะบ้านขอเครื่องดังโคตรโหด โคตรแจ๋ว โอ้แน่นอนเลยครับ ดังโหดเนี่ยดื้อดังโหดเลยครับสุดยอดเลย โอ้มันเป็นทอแยกไว้ออกออกมาจากคอน้ำกันเนี่ยคือ
แม่นครับ
ทอทอน้ำกันล่ะแต่ว่าแยกออกมา
แม่นเรียก
อืมยกยกหัวเบิ้งหน่อยบ่อยากเบิ้งอยากเบิ้งมกมกไว้เท่าไหร่นะมกมาไว้เท่าไหร่นะ
ได้ครับ
<laughs> เครื่องมกนะ รถหมกนะครับหมก มาชม ขุมกำกำลังกันนะครับ คันนี้หกหกเกียร์เดินหน้านะท่านผู้ชมเกียร์เดิม เสียงเครื่องนี่ผมนึกว่ารถใหญ่นะท่านผู้ชม จะเพอเพอโหดก็เสียงรถผมอ่ะนะ ถ้าผมใส่ปลายท่อแบบนี้น่าจะโหดของผมอีกนะ เสียงเสียงเสียงของเขาน่าจะโหดของผมอ่ะของผมไม่น่าจะโหดเท่าไหร่ มาดูขุมกำลังกันนะครับ ป่า โอ้ ข้อ มันแยกแบบนี้ เอามันไม่ได้ตีกลวยยากเลยบ่ครับ มันมันไม่ได้ตีกลวยเลยบ่ครับ
บ่
โอ
ตะกี้ตีกล้วยมันดัง
้
มันดังแฮงกับมันดังยาวแต่ที่นี่ เพราะว่ามันอั้นไหม
โอ
ก็เลยถ้อดออก
เอามันคือหอนคือเก่าอะเนาะ
ผมก็ไม่รู้กันว่ามันถอดน้ำหยังแต่มันมันต้องเป็นเฉพาะพวกโครงแปลงแบบนี้นะ
โอ้แต่ว่าเทอร์โบมาน้ำมันนี่บ่ดังเลยนี่
แม่นครับพวกโครงธรรมดาบ่ดัง
ยกเว้นยกเว้นสามหกสามหกดังเอง
แม่นครับผม
โอ้แต่ว่าของผมนี่หันเหตุคือเจ้าเจ้านี่บ่ดัง
แม่นครับ
โอ้ต้องต้องเทอร์โบแต่ง
แม่น
อันนี้เขาเรียกว่าหยังครับนี่นี่
เวียดเกียรครับ
คือหลอดมันเกิดมันดันออกมาครับ
แม่นครับไว้ตัดอากาศออก
โอ้
ตัดไอเสีย
ล่างออกนี่เหลี่ยมมองแน่เลยครับ
<laughs> มาถึงน้ำจักเดีย
<laughs> โอ้เทอร์โบบอกไง แล่นแล่นดินเอาแต่หัวมันนี่คือเรือๆแห้งเรือๆเล่นมา
เหลือครับ
ดึงไปมาฟังเลยอะไป
ยานแต่เผาเราไปก่อนเผากลาง
แล้วตั้งแต่ลากลูกมานี่มีปัญหาอย่างบ่เครื่องพวกเพียงไทยเกียร์
บ่มีครับตอนนี้บ่มีเลย
ท่านเนี่ยต่ออย่างเลย
บ่
อ๋อคือ
มีก็มีก็แค่เปลี่ยนแค่สะดือแหนบ แต่ว่าสะดือแหนบนี่ไปเปลี่ยนตอนแล่นดิน
อืม โอ
เอามาแล่นลากลูกบ่ทันมีปัญหาหยังครับ
้ คือตอนอันนี้เป็นรถมือสองเนาะรถนอกเขาเอิ้นว่ารถนอกนะครับมือแรกไทยมือสองนอก
ครับ แม่น
คือเอามานี่บ่ได้เปลี่ยนเครื่องไทยเลย
เครื่องถ่ายเปลี่ยนครับ
เปลี่ยนเครื่องไทยไหม
แม่นมีแค่เปลี่ยนเครื่องถ่ายเพราะว่าของเดิมมันเร็วโพด
โอ้ก็คือหันหันเอาเดิมมาลากนี่คือลากบ่ได้
ก็บ่รู้กันบ่เคยบ่เคยลองแต่ว่าตอนตอนมันเป็นตัวเดียวมันมันเร็วโพดครับ
โอ้แต่ว่า อืมตอนตอนตอนเป็นหกล้อท่านได้เฮ็ดเครื่องเฮ็ดหยังนี่มันมันดีบ่แบบว่ามันแห้งบ่นะ
บ่ครับเครื่องมันเร็ว
โอ้สอง
เพราะว่าเครื่องมันเร็วโพด
สองร้อยสิบมันบ่ครับ
แม่นครับสองร้อย
แต่ว่าอันนี้เหลือๆแห้งนี่เหลือๆผมว่า
แม่นแฮงเหลือถ้าตัวเดียวนี้แฮงเหลือหลายครับ
สุดยอดเนาะ แลนดินเนี่ยข้าวเดียวนะมันก็สดเอาสดเอากันนะ <laughs> อีหลีสดเอาสดเอานะเป็นแลนดินนี่มันเหลือหลาย
อันนั้นขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับน้ำหนักเท้าแล้ว
อืม ไปบืนไปบืนเนินๆนี่ก็ไหวคือกัน
ไปครับ
สบายเลย
เหลือแฮง นี่ก็สิมีแต่คาดแหล้วครับที่เอาบ่อยู่
โอ้คาดกันท่านได้เปลี่ยนบ่ครับ
คาดเปลี่ยนแล้วครับ
เปลี่ยนแล้ว
แต่ว่ามันคาดเดิมมันบ่ได้เบิดหรอก แต่ว่าตอนนั้นมันมันมีปัญหามันจับจุดบ่ถูกได้ถอดออกมาแล้ว
อืม โอ้
ก็เลยได้เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนใหม่เลย สุดยอดอีหลี แหนบแหนบได้เสริมอีกบ่ครับนี่ลากลูกเนี่ย
บ่บ่ทันได้เจอแนบเดิมเลย
แหนบเดิมๆเลย โอ้สุดยอดเลยครับมกรถมก มันมันบ่มี อี จี อาร์ อีหยังแน่นอนครับมันบ่
อีกอย่างมีอ่ะ
ใหญ่ครับ อี จี อาร์
นั่นน่ะเอา
โอ้อุดไว้อยู่
แม่นเพราะปกติมันนี่เป็นเป็นท่อขามมา
โอ
ต้อนท่อเดิมมันมันมีท่อขามมา
เออเออเออแม่นเนาะมันนะเออ
ก็เลยอุดไว้แต่ตอนมันมีกับอุดไว้คือกัน
อืมแตกต่างกันบ่
นะผิดที่เสียง
ที่ที่เสียงเสียงนี่ออกดีกว่ากัน
ตอนตอนเดิมๆนั้นน่ะผิดที่เสียงเลยตอนว่าท่านต่อโบ
โอ้ อืม
ตอนตะกี้ก็ใส่พวกท่อหะจั่งซี้แหมหม้อพักหะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าถามเพิ่นเพิ่นว่าอุด
อืม
จี อาร์ เบิ่งมันเสียงมันสิดังแรงขึ้นกว่าเก่าว่าซั่นแม่นขอ้งเพิ่นอีหลี
โอ แน่นอน มันมันเหยียบมันดังชี้ชี้แฉะชี้แฉะบ่ครับนี่
ดังครับ
ดังหน่อยๆ
แม่น
โอ้แม่นอยู่เพราะว่ารุ่นนี้มันดังชี้แฉะคือจังเหยียบเหยียบไปแล้วถอยคันเร่งมันดังชี้แฉะชี้แฉะแม่นเนาะ
แม่น แม่นครับคล้ายๆสามหก
คล้ายๆคล้ายเออคล้ายรถใหญ่มันมีลูกมีลูกเล่นหลาย
คล้ายๆสามหก แต่มันก็เป็นปั๊มปั๊มธรรมดา
แม่น
ก็ยังบ่รู้ว่ามันดังนำหยัง <laughs>
มันมันมันมีลูกเล่นหลายผมว่ารถนอกมีลูกเล่นหลายกับมันอำนวยความสะดวกดีกว่ารถไทยเด้ตามความเป็นว่าคือกระจกมันก็พับได้ยามไปเข้าซอกเข้าซอย
แม่นอันนี้ก็อันนี้ก็ปรับได้คือกัน
แม่นครับกระจกซ้ายนี่คือพับได้กระจกก็เป็นระบบไฟฟ้า
ไฟฟ้า
แม่นครับแต่ว่ามันแค่ผิดที่ว่ามันเป็นมือสองซื่อๆเราต้องตาดีได้ตาร้ายเสียซุมนี้
แม่นครับ แม่นครับคือคันดีก็ดีอีหลี
แม่นหันหันเจ้าเลือกว่าเป็นเจ้าไปซื้อเลยนี่คันประกอบสำเร็จนี่อาจจะได้ดีหรือบ่ดีก็บ่รู้ <laughs> แม่นแม่นครับบ่มันก็บ่คือจั่งไปซื้อรถใหม่เนาะเขาประกอบไปแล้วบ่คือซื้อรถใหม่นี่ก็ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ
มันขึ้นอยู่กับตาเราเดียวเบิ่ง แม่นครับ รถใหม่อะไรก็ดี
แม่นครับ
<laughs>
เสียงเสียงนี่ผมว่ารถใหญ่ว่ะหาแล่นปะทะกับกับกับกำแพงนี่ดังดี
ดังแรงครับแรงจนจอดในปั๊มเพิ่นมาบอกแล้วดับเครื่องให้อ้ายมันดังแรงว่าซั่น
ป๊าด
<laughs> ผมถูกอยู่เทื่อหนึ่งอยู่ขอนแก่นน่ะโอ้
ไม่ เอาอันอันนี้ก็โล่งแม่นบ่ครับนี่โล่งหมดเลย
โล่งหมดเลย
โอ้ดังดีว่ะแฝดแฝดสามนี่เฮ็ดอยู่ไสครับนี่ขอนแก่น
แก่นครับ
ร้านร้านที่จอดมาครับแม่นบ่โอ
แม่น แต่กี้เป็นแปดสี่ยางระเบิดใส่
้ โอ
มันใกล้ยางโพดก็เลยลดลงมาเหลือแค่สามใบ
้ เพิ่นเพิ่นเฮ็ดหมดจักบาทครับนี่ท่อ
อันนั้นท่อเก่ามาเลยแล้ว
โอ้แต่ว่าอั่นค่าเฮ็ดนี่โอเคอยู่แม่นบ่ครับช่างโอเคบ่
ก็สมค่าแรงเพิ่นล่ะเนาะ
โอ
แนวเราก็เฮ็ดบ่เป็นเราบ่มีเครื่องมือเนาะ
้ แม่นแม่นแม่นอยู่ครับ
ก็ได้อาศัยเครื่องดัดเครื่องหยังเข้ารูเข้ารอยนี่
โคตรโหด อืม กว่าจะได้ทรงนี้คือใช้เวลานานนะครับนี่
โอ้ทำมาเรื่อยหมดมาเยอะ <laughs>
<laughs> ทำมาเยอะหมดมาเยอะ มันธรรมดานะครับทรงนี้ที่เด็ดที่เด็ดเมืองกาฬสินธุ์นะครับนี่หน่อยแน่นไหนเฮินเนาะโอ้เด็ดอีหลีแต่ข้างหน้านี่ก็เกือบเกือบเกือบแสนแสนกว่าบ่ครับนี่
คิดว่าถึงอยู่ครับแต่แต่ว่าบ่เคยประเมินราคาจักเที่ย
เออน่าน่าจะแสนกว่า <laughs> แต่ชุดชุดแต่งนี่ก็เกือบแสนแล้วนะครับแสนกว่าแสนกว่ามันละ สุดยอดเลยแต่วอก็ตีไปสี่หมื่นแปดแล้วเนาะ สี่หมื่นแปดตัวละหมื่นสองอ่ะ เอาเอาเอาหัวลงกันฟังเสียงหวอนะครับบัดนี้ฟังเสียงหวอได้บัดนี้
ไฟมันบ่พอไง
โอ้
จะเปิดได้อยู่แต่ว่ามันเนี่ยมันขึ้นแบบไฟบ่พอมันกระชากไฟหลาย
โอ้ โอ้แต่ว่าเปิดเปิดได้ป่ะ
เปิดได้ครับเปิดได้
ได้ได้นิดหน่อย <laughs> ได้นิดหน่อย <laughs> โอ้ได้นิดหน่อยครับ คือโอ้สุดสุดอีหลีครับคันนี้สุดจริงๆนะครับ ในแถบกาฬสินธุ์นี่นะ สุดมากนะครับ เดี๋ยวลองลองมาฟังเสียงนะครับ อยู่โรงโม่เขาบ่รำคาญหรอกครับเพราะว่า <laughs> โม่กับเสียงดังบ่แห้งแล้วนะ เขาเขาคงเขาคงสิบ่รำคาญเฮาเนาะ
ฮะ
โม่แต่โม่กับเสียงดังบ่แห้งละเออแต่โม่ก็ดังบ่แห้งแล้วนะ
แต่โมกกระดังแล้วโมดังแล้ว
<laughs> โอ้สุดจริงๆนะครับ ก็ สุดสุดยอดครับ ปอดโคตรเด็ดโอ้ไฟบอกว่าจะเป็นแบบนี้บ่
แม่นครับ
โอ้มันดึงหลายดึงหลายบดบ่ตรงไหน
มันหลาย
มันเป็นมีลมเข้าไปบ่หรือสายไฟล้วนๆเลย
มีแต่สายไฟล้วนๆครับแล้วก็ปั้นเอา
โอ้ อืม หันขายตัวขายยังไงครับคิดว่า <laughs> นี่โอเคนะครับนี่ก็ฝากทีมงานเบิร์ดวัสดุก่อสร้างไปด้วยนะครับท่านผู้ชม รถหล่อแถบกาฬสินธุ์นะครับนี่ ที่เด็ดครับที่เด็ดคันนี้ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye นะครับผมก็ฝากติดตามผลงานของเสี่ยแกได้ทาง TikTok เนาะ
ครับมีก็
มี TikTok ใช่ไหมครับ
มีมี
โอเคเดี๋ยวผมเอาลิงก์ขึ้นให้ดูนะครับท่านผู้ชมก็ไปติดตามได้นะครับคันนี้คันหล่อๆเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม